สวัสดีครับ วันนี้เนาะ เฮ้ยปลาลูกหอก ปลาลูกคอก ผักบุ้งเฮา รื้อออกครับหลังจากที่มันแน่น รื้อปลูกใหม่ครับ นาผักบุ้งล้อมรอบด้วยนาข้าว ถ้ามีแนะนำครับมีคำแนะนำแน่ว่า เฮาสิรื้อออกหมดเลยหรือว่าบ่ต้องรื้อตัดออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ฝากให้เด้อใครมีคำแนะนำก็มา คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมแหน่ นะครับ คนเฒ่าเพิ่นเฮ็ดก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นใหม่ ขึ้นมาได้หลายเติบแล้วครับ บรรยากาศ ใครมีคำแนะนำดีๆนะครับว่าต้องทำยังไงเอาออกดีไหมหรือว่าไม่ต้องเอาออกนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อยเด้อผมจะได้มาเฮ็ดนำ หรือว่าเราตัดใบออกหมดหรือว่าต้องทำยังไงหรือไม่ต้องเอาออกหมดหรือต้องเอาออกหมดเลย แล้วปลูกใหม่ ใส่ปุ๋ยแล้วก็แล้วครับมันพอจะแก่ปุ๊บมันก็ ขึ้นยอดจังซี่เลย คนเฒ่าเนาะเพิ่นบ่ฮู้ปลูกทีๆเลยปลูกทีๆเลยเพิ่นว่าผมก็ปลูกทีๆเลย มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ขนาดจับหนึ่งต้นนะครับหนึ่งต้นระยะห่างประมาณหนึ่งเมตร หนึ่งต้นสองต้นต่อหนึ่งเมตรนะครับความกว้างหนึ่งเมตร ยังติดกันขนาดนี้เลย <laughs> ครับใครมีคำแนะนำดีๆก็อย่าลืม ใส่คอมเมนต์เด้อครับผม สวัสดีครับ